Shutterstock.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ขอต้อนรับสู่ฤดูหมอกควันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาเชียงใหม่เนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นดอยสุเทพ เมื่อเช้ามีใครมาถึงที่อุทยานวิทยาศาสตร์เรามองเห็นดอยสุเทพบ้างไหมคะ ไม่มี เพราะว่าวันนี้ค่า PM ค่าคุณภาพอากาศ AQI อยู่ที่ประมาณ 270 โดยเฉลี่ยทั่วเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่เหมาะกับการพูดถึงเรื่องหมอกควันเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็การที่เราจะสามารถนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยเอามา apply ใช้กับเรื่องของการจัดการปัญหานี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่เราทำให้กับวช.นะคะ ได้รับทุนการวิจัยสนับสนุนการวิจัยจากวช.แล้วก็ดำเนินงานร่วมกับทางวิสาหกิจเพื่อสังคมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รวมถึงกรรมการรัฐร่วมเอกชน หรือว่าที่เราเรียกตัวสั้นๆว่ากกร.ก็คือภาคเอกชนจะร่วมกับรัฐบาลเนี่ย ในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างนะคะ มาที่จุดเริ่มต้นของโครงการเลยก็คือโครงการศึกษากลไกที่จะให้รางวัล เพื่อส่งเสริมการลดพื้นที่เผาไหม้ให้เป็นศูนย์ ถ้าเราถามว่าควันมาจากไหนใช่ไหมคะหมอกควันเนี่ยมาจากการเผาไหม้อันนี้เป็นหลักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทำมาตลอด 15 ปีก็คือประกาศวันห้ามเผา 60 วันบ้าง 90 วันบ้างช่วงมีนาเมษานะคะ แต่ถามว่าความรุนแรงของปัญหามันก็ยังทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง มันก็ไม่ได้หายไปไหน เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราใช้กลไกที่กลับกันล่ะ แทนที่เราจะบอกว่าคุณเผาเราจับเราปรับ หรือว่าคุณเผาแล้วเรา ห้ามเผา ระดมกันดับไฟ ถ้าเกิดว่าเราจะสามารถมีวิธีการไหนที่จะจูงใจให้คนไม่เผาตั้งแต่แรกได้เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พูดคุยกันกับทางกกร.แล้วก็ทางภาคเอกชนในส่วนต่างๆ ว่าเราจะทำยังไงที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานี้นะคะ เราก็เลยออกแบบโครงการว่าหมู่บ้านที่เข้าร่วมเนี่ยพื้นที่ประมาณ 2,000 ไร่ต่อหมู่บ้านที่จะไม่เผานะคะ เข้ามาดูแลพื้นที่ของตนเองในรูปแบบ ของตัวเองนะคะ เกิดการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต แล้วก็วิธีการเกษตรที่จะไร้ไฟนะคะ เราไม่ได้กำหนดว่าเขาจะต้องทำยังไง 1 2 3 4 5 ไม่ได้มีแพทเทิร์นให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการเรียนรู้เขาสามารถใช้ กระบวนการ องค์ความรู้ในระดับท้องถิ่น หรือว่าถ้าเกิดเขาต้องการพี่เลี้ยงเราก็มีให้นะคะ ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมศักยภาพหลาย ๆ อย่าง รวมถึงการป้องกันพื้นที่ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพว่าที่ไปที่มาของโครงการนะคะ เชียงใหม่วิสาหกิจเพื่อสังคม ร่วมกับโครงการประเทศไทยไร้หมอกควันนะคะ เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ร่วมกับกกรมาดูว่าถ้าเกิดเราลดพื้นที่เผาไหม้เนี่ยเราลดอะไรได้บ้างนะคะ เราก็จะเห็นทางด้านล่างเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 เนี่ยเฉลี่ยจำนวนจุดความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็งงว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคนเชียงใหม่จะอยู่กันแบบนี้ต่อไปก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยมีการร่วมมือกันขึ้นมาระหว่าง หน่วยงานต่างๆ ที่สนใจเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เราก็บอกว่าถ้าเราระดมทุนจากสมาชิกของ CSE ก่อนในตอนแรกว่าแบบโครงการลักษณะนี้จะ work หรือเปล่า มันจะทำได้จริงไหม หมู่บ้านที่มาเข้าร่วมโครงการ จะมีจุดเผาไหม้เป็นศูนย์ได้จริงหรือเปล่านะคะ ทดลองก่อนปีแรก เราก็บอกว่า ทางกกรก็บอกว่ากกรกับเชียงใหม่วิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็ช่วยกันไประดมทุนมานะคะ ก็ตั้งเกณฑ์ไว้ว่า 1 หมู่บ้านเนี่ยประมาณพื้นที่ประมาณ 2,000 ไร่เนี่ยจะได้รางวัลเป็นมูลค่าประมาณ 50,000 บาท ตามความต้องการของหมู่บ้านที่จะไปช่วยให้เขาลดการเผาไหม้ในปีต่อๆไปได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโครงการว่าเราจะเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เกิดไฟเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวได้อย่างไรนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเราบอกว่าใครสนใจบ้างให้ยกมือขึ้นยื่นใบสมัครเข้ามานะคะ แล้วเราก็ให้เขาไปเก็บขอบเขตพื้นที่รายแปลงเอามาเข้าระบบ GIS หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมอนิเตอร์เขาผ่านตัว hotspot ของ NASA ที่เขาจะส่งข้อมูลออกมาทุกวัน เราก็จะใช้ ข้อมูลลักษณะนี้ดูตลอดตั้งแต่วันที่ 16 มกราที่เปิดตัวโครงการไปจนถึง 30 มิถุนา หลายๆ คนก็ท้วงติงว่า เฮ้ยทำไมต้อง 30 มิถุนา เพราะว่ารัฐบาลประกาศเลิกเผาเนี่ยก็แค่ 30 เมษาทำไมเราไม่หยุดที่ 30 เมษาเหมือนกัน แต่เราบอกว่าโครงการนี้ เราต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นเกษตรไร้ไฟ เป็นวิถีชีวิตที่ไม่มีการใช้ไฟเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดึงโครงการนี้ยาวเข้าไปถึงหน้าฝน เพราะถ้าเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยการเผาไหม้ก็จะไม่มีละ มันก็จะไปวนลูปเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ย บางคนก็จะถามว่าทำไมระยะเวลาเรายาวจังนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้มาดูกันว่า หมู่บ้านที่เข้าร่วมเนี่ยมีทั้งหมด 14 หมู่บ้านนะคะ ก็จะกระจายกันอยู่ ทั้งโซนเหนือตั้งแต่เชียงดาว พร้าวแม่แตงสันทรายแม่แจ่มแม่วางอมก๋อยนะคะ รวมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 25,000 ไร่นะคะแล้วก็กระจายตัวกันอยู่ที่ประมาณ 14 หมู่บ้าน แล้วทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่พร้อมที่จะให้รางวัล ก็จะมีรางวัลตั้งไว้ตอนนี้ 14 รางวัลนะคะสำหรับหมู่บ้านที่ผ่านเกณฑ์ก็คือ hotspot เป็นศูนย์ถ้าเกิดถามว่า hotspot เนี่ยพื้นที่เผาไหม้ก็คือขนาดใหญ่ 250 คูณ 250 เมตรนะคะ ถ้าเกิดเจอบนภาพถ่ายดาวเทียมปุ๊บเนี่ยก็คือ grid ประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะใช้ไฟในสเกลขนาดนั้นเนี่ยขอให้หยุดนะคะก็เป็นโครงการลักษณะนี้ทีนี้เราก็เลยพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมาถ้าเกิดท่านไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปช่วยลุ้นหมู่บ้านปลอดไฟกับเราได้นะคะเราก็จะมีข้อมูลหมู่บ้านที่จะอัปเดตให้ดูได้ว่าย้อนหลัง 24 ชั่วโมงเนี่ยมี hotspot ไหม1วัน 7 วันแล้วก็รวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นโครงการตั้งแต่ 16 มกราคมเป็นต้นมานะคะณปัจจุบันนี้เนี่ยทั้ง 14 หมู่บ้านเนี่ยพบ hotspot ขึ้น 1 จุดนะคะซึ่งเป็น hotspot ที่เขาบอกว่าป่าไม้เข้าไปทำแนวกันไฟเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้กรรมการพิจารณาภายหลังจากสิ้นสุดโครงการว่าในกรณีลักษณะนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกันบ้างหลายๆหมู่บ้านก็ถามขึ้นมาบอกว่าปีนี้เนี่ยเชียงใหม่มีวิธีการแบบใหม่ก็คือให้ไปลงทะเบียนการเผาถ้าเกิดวันไหนที่สภาพอากาศดีมีอัตราการระบายอากาศได้ดีควันจะไม่สะสมในเมืองเนี่ยเขาก็จะอนุมัติให้เผาได้เป็นบางวันแล้วก็บางพื้นที่ถ้าพื้นที่ที่ขออนุมัติเผาแล้วเผาได้เนี่ยนับรวมไหมเราก็บอกว่านับเพราะว่าโครงการนี้มีเงื่อนไขเดียวคือไม่มี hotspot นะคะเพราะฉะนั้นหลายๆหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีการเตรียมการพูดคุยกันในหมู่บ้านมีประชามติเอาหน่วยงานในพื้นที่มานั่งคุยกันว่า ขอนะปีนี้เขาอยากได้รางวัลเขาอยากได้ระบบน้ำบาดาลเขาอยากได้ เครื่องจัดการปุ๋ยเขาอยากได้นู่นอยากได้นี่เพราะฉะนั้นขอนะปีนี้ ไม่เผามาช่วยกันนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจการได้คุยกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในบางพื้นที่อย่างเช่นแถวแม่วางเนี่ยเขาก็เชิญเราไปบอกว่าเนี่ยปีนี้เขาจะประกาศปฏิญญาหมู่บ้านว่าเขาจะเป็นหมู่บ้านไร้ไฟนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ทีนี้ มาเข้าเรื่องว่าแล้วอันเนี้ยมัน โผล่มาในบล็อกเชนได้ยังไงนะคะอันนี้คือส่วนที่เราจะพัฒนาต่อกับโครงการนี้ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราสามารถเราจะเอาบล็อกเชนเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามารวมกับโครงการนี้เอามาสนับสนุนเพราะว่าการที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่จะมาบริจาคเงินเนี่ย การใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมันก็จะรวดเร็วมากขึ้นนะคะเพราะไม่งั้นปกติแล้วเนี่ยกว่าเราจะสร้าง trust ขึ้นมากับองค์กรหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยมันก็จะใช้เวลารวมถึงกระบวนการตรวจสอบด้วยการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามามันก็จะช่วยตอบโจทย์ ทั้งในส่วนของ ชาวบ้านที่เข้ามาแล้วก็รอรางวัลแล้วก็ในส่วนของ ผู้ที่ให้รางวัลว่ารางวัลเหล่านี้เนี่ยเข้าไปถึงชาวบ้านได้จริงๆนะคะก็จะเป็นส่วนที่เราบอกว่าในอนาคตเนี่ยรูปแบบการลงทุนจะมีบล็อกเชนมี crowdfunding เข้ามานะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้ระบบสปอนเซอร์ก็คือระบบผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยใครที่อยากที่จะช่วยก็บริจาคเงินเข้ามานะคะเพราะว่าการบริจาคเงินผ่านเชียงใหม่วิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปลดหักภาษีได้นะคะเพราะว่าเขาจดทะเบียนวิสาหกิจเพื่อสังคมแล้วนะคะ ทีนี้ มาต่อกันอีกนิดนึงเรื่องบล็อกเชนนะคะว่าจะช่วยอะไรได้บ้างก็คือช่วยในเรื่องของขั้นตอนการบริจาคเงินให้มันสะดวกขึ้นนะคะบริจาคแบบไม่ผ่านคนกลางนะคะรวมถึงลดค่าธรรมเนียมลดค่าใช้จ่ายเงินที่บริจาคมาเนี่ยก็จะสามารถส่งต่อไปให้กับ ชาวบ้านที่เขาทำงานจริงๆในพื้นที่เนี่ยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นแทนที่จะไปหักค่าใช้จ่าย 15% 20% 30% ก็อาจจะเหลือ 5% 3% ลักษณะนี้ก็ได้นะคะข้อมูลโปร่งใสตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้ง ผู้ให้และผู้รับนะคะ รวมถึง สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะก็เป็นกรณีตัวอย่างที่เราจะสามารถที่จะนำบล็อกเชนมาใช้รวมถึงการที่ ใช้บล็อกเชนเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บสะสมเครดิตได้ด้วยนะคะว่าใครบริจาคอาจจะเริ่มจากบริจาคน้อยๆ5บาท10บาทแล้วแต่นะคะเริ่มบริจาคเข้ามาก็เก็บสะสมเครดิตเข้าไปซึ่งเครดิตตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ convert เป็นคล้ายๆกับแต้มบัตรเครดิตได้ด้วยภายใต้ระบบบล็อกเชนเราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ว่าใครที่สนใจในเรื่องนี้แล้วก็ ทำงานในเรื่องนี้บ้างค่ะก็เบื้องต้นก็คงเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ท่านอาจารย์ปองทิพย์เที่ยงบูรณธรรมค่ะเรียนเชิญคุณนทีเทพโพธิ์ค่ะ มอบของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์นะคะ ให้เกียรติในการพูดคุยกันเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่ อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะไม่เฉพาะผู้ที่อยู่ภายในห้องนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีผู้รับฟังเราผ่านการ ไลฟ์นะคะในหลาย ๆ เพจค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมในวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่กำลังฟังผ่าน Clubhouse กันด้วย ทักทายไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ